มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งของวันหลังเลิกงานค่ะพี่น้อง พ่อบ้านก็โทรมาว่าหิวข้าว ได้หยังกินข้าวน้อ เพิ่นว่า แมวเหมียวก็คิดบ่ออกค่ะพี่น้องค่ะ แมวเหมียวก็มื้อนี้เลิกงานเร็วกว่าพ่อบ้านจ้ะ แมวเหมียวก็เข้าครัวพอดีก็มีบักแตงโมหน่วยนี้ หน่วยน้อยๆ พอดีกินค่ะพี่น้อง ซื้อมาซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ถืกแฮงค่ะ พอซิมเบิ่งแล้วก็โอ้ ถืกใจ อากาศก็แฮงร้อนนะคะ ก็ได้กินบักแตงโมก็ชื่นฉ่ำหัวใจนะคะ บอกเลยว่าบ่ผิดหวัง หน่วยน้อยๆ เม็ดก็บ่มี หวานฉ่ำกรอบแฮงค่ะพี่น้อง บางเทื่อซื้อบักแตงโมมานี่ บางเทื่อก็ไส้ล่มแหน่ ผิดหวังแหน่ จืดบ้าง มีในหลายบ้างนะคะพี่น้อง มื้อนี้แมวเหมียวก็เห็นขาไก่อยู่ในตู้ ก็เลยมาจัดเฮ็ดข้าวมันไก่ซะเลยค่ะ พอดีซื้อขิงมาไว้หว่างวันเสาร์ที่แล้วนะคะ บัดนี้ก็เฮ็ดข้าวมันไก่ต้มแล้ว ก็เอาน้ำมาเฮ็ดข้าวมัน ตามด้วยน้ำซอสสูตรของแม่แมวเองเด้อจ้าพี่น้องค่ะ สูตรนี้ลูกสาวมักแฮงค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิหั่นแตงกวาไว้ ถ้าเป็นกับแกล้มค่ะพี่น้อง นี่ล่ะครอบครัวของแมว บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะ วุ่นวาย บ่ได้ไปไส ย้อนอยู่นำกันติดกัน ไปไสมาไสก็ไปนำกันนะคะพี่น้อง ครอบครัวแมวสิเป็นจั่งซี้ ไปไสก็ไปครอบครัวใหญ่แตกบึ้มๆ โสเหล่กันจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าเปิดเสียงบ่ได้เด้ เสียงท่วมเฮือนจ้ะ อันก็เลยปิดเสียงไว้นะ พอรอกับข้าวรอไก่สุกนะคะ ก็เลยมาทำความสะอาดสระว่ายน้ำจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ พอมาทำความสะอาดแล้วตาบัดแวบเห็นผักบุ้งค่ะพี่น้อง ก็เลยว่า เออ เอาเพิ่มเมนูไปอีกจักเมนูหนึ่ง พอดีก็สิได้เด็ดให้เขาแตกออกข้างนะคะ สิได้สองตาสามตาก็ว่าไปเนาะ ถ้าบ่เด็ดเขาก็สิเริ่มแกลนค่ะ เพราะว่าอยู่นี่ถ้าฟ้าวเด็ดออกให้เขาแตกแขนงก็แฮ่งดีนะคะ เป็นการกระตุ้นให้เขาแตกแขนงก็สิได้กินหลายขึ้นค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ แมวเหมียวก็ได้มากำใหญ่หนึ่งเติบละ อันนี้ก็เป็นโหระพาที่เด็ดแล้วเด็ดอีก เด็ดแล้วเด็ดอีก แฮ่งเด็ดแฮ่งแตกดีนะ ต้นน้อยๆ แก่นๆ นี่เฮาก็สิไปผัดค่ะพี่น้องค่ะ เอามาก็สิมาเปิดน้ำแช่ไว้ ก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อย ล้างซาวๆ หลายๆ น้ำค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากนั้นแมวเหมียวก็ไปเอาพริกแช่แข็งของเฮาออกมาหั่นมาซอย ทุบกระเทียมปักๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดบ่ยากกับข้าว ว่าแต่มีเครื่องครบ แม่นมีครบหรือบ่ครบแมวเหมียวก็จัดให้ได้นะคะ แต่ว่ามันก็สิเป็นสูตรดัดแปลงไปอีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็สิได้เมนูเพิ่มเป็นผัดผักบุ้งแล้วจ้าพี่น้อง แมวเหมียวใส่หยังบ่ยากค่ะ พริก กระเทียม เต้าเจี้ยว น้ำตาล ชูรส ตามด้วยน้ำมันหอยแค่นี้ค่ะ จบ เพราะว่าเมนูนี้ใส่หลายบัดเค็มบัดว่า หลังจากนั้นแมวเหมียวก็ใส่น้ำมันเข้าไปค่ะ หวดลงไป คนๆ โคเลโคเล ปิ้นซ้ายปิ้นขวาก็แม่นว่าใช้ได้ค่ะพี่น้องค่ะ แมวเหมียวเฮ็ดกับข้าวนี่เฮ็ดบ่ยากจักเม็ด ว่าแต่มีแนวให้เฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะ แมวเหมียวเป็นคนชอบดัดแปลง บางเทื่อลูกกับผัวก็จ่มอยู่ ถ้าของบ่ครบเขาบ่อยากให้เฮ็ด เพิ่นว่า บัดเฮ็ดแล้วก็กินเกลี้ยงตับคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่ พอผัดผักบุ้งเรียบร้อยแล้ว ยายแมวก็ทำการชำแหละไก่เอากระดูกออกค่ะ เพื่อสะดวกในการกินค่ะ ลูกๆก็สิบ่ได้แทะกระดูกนะคะพี่น้องค่ะ กระดูกก็ถิ่มลงในน้ำซุปละค่ะ เอาไว้ถ้าต้มเฮ็ดน้ำสต๊อก น้ำซุปซด กินกับข้าวได้อีกค่ะ บ่ได้เอาทิ้งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เห็นกระดูกอ่อนๆนะ โอ้ย ยายแมวแฮงแทะแซ่บค่ะ นี่ ถ้าเอาไปก็พากันญาดกินคอไก่เด้ คุณแม่ก็เลยเอาใส่ในน้ำซุปไว้ถ้าต้มน้ำซุปค่ะพี่น้อง ยายแมวก็หั่นหั่นหั่นให้มันเป็นชิ้นพอคำพอกินง่ายนะคะ เพราะว่าถ้าเฮ็ดไปโคโลเคเลไปแล้วลูกมัน เอาง่ายๆ เด็กน้อยมันกินบ่หลอนดอกค่ะ ถ้าเฮ็ดไป <laughs> โอ้ย มีเสียงแอคโคข้างๆ ถ้าเฮ็ดไปแล้วก็กินง่ายนะคะ เหลือนั่นเฮาก็เก็บได้ ถ้าเฮ็ดเป็นโคโลเคเลไป อันใดมันบ่กินมันก็เขี่ยถิ่มเบิดลูก แม่ก็เลยทำการแกะจั่งซี้ล่ะค่ะ เฮ็ดให้เรียบร้อย เพราะหยัง เพราะแม่เสียดายของนะ ลูกกินทิ้งๆ ขว้างๆ หลายก็เสียดายของมันแพงค่ะพี่น้อง กินเหลือนั่นเฮาก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินรอบหน้า อุ่นกินรอบหน้าได้คือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ล่ะครอบครัวแมวเหมียวก็จั่งซี้ล่ะค่ะ นอกเหนือจากเฮ็ดงานก็กลับมาเฮ็ดกับข้าว ทำงานบ้านจั่งซี้ล่ะ วนไปนะคะ รอแต่มื้อฮอลิเดย์กลับเมืองไทยหรือไปพักผ่อน วันฮอลิเดย์วันหยุดแค่นั้นค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็เหมือนเดิมทุกวันจ้ะพี่น้องค่ะ